สวัสดีครับชาว Scomadian ครับวันนี้เราก็อยู่กับ
สวัสดี
Lifestyle Auto นะครับผมเราอยู่ที่ไหนครับพี่
บริษัทอ่า Scomadi Phuket นะครับ บริษัท Lifestyle Auto ครับ
ตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่
ตั้งอยู่บนถนนเทพกษัตรีครับ ใกล้ๆโรงพยาบาลมิชชั่น แล้วก็ใกล้กับสี่แยกราชภัฏนะครับ
ผมพูดก่อนนะถ้าใครสนใจนี่เรียกว่าพี่ไนท์
ครับผม
พี่ไนท์นี่คือเป็น number one ของที่นี่เลย
ใช่
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างครับ
ตัวเองขายไหม
ขายครับ
นี่หัวใจขายด้วยนะคนเราเนี่ยนะใจง่ายนะครับ
<laughs> ครับ <laughs> เออ
ที่นี่นะครับผมเป็นศูนย์
ครับ
Scomadi flagship ที่ใหญ่ต้นๆของภาคใต้เลย
เออครับ ใหญ่ที่สุดแล้วครับ
ใหญ่ที่สุดเลยนะพี่
ใช่
นี่ดูดูดูจากรถเรามีทุกโมเดลเลย
ครับผมใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับก็ใครสนใจก็สามารถมาที่มาจะที่นี่ได้มันจะเป็น service ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
service ได้แล้วก็
ใช่ ได้ครับ
สั่งรถใหม่ได้
ได้ครับ
อะไรที่ก็ที่นี่
ที่นี่ได้ครับ
แล้วก็พวกเสื้อของ souvenir ต่างๆก็ที่นี่ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีครบทุกอย่างนะครับ
ครับผม
ที่ไหนก็คือจะเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าทีมงานนะครับที่คอยดูแลที่นี่นะครับทุกท่านก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาผ่านทางเพจ Scomadi Thailand ก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะส่งมาต่อมาที่นี่หรือ
ครับ
ใครจะติดต่อ Scomadi Phuket นะครับที่ Lifestyle Auto นั่นเอง
Lifestyle Auto ครับ
ใช่ครับรุ่นไหนที่ขายดีสุดตอนณปัจจุบันที่ที่นี่
นี่เลยครับ อยู่ใกล้ๆเลยครับ
ก็จะเป็นตัว
ใช่ อนันดา
อนันดานะครับ
ซีรีส์ครับ
ซีรีส์นะครับ
ใช่ครับ
อืมก็ยังเป็นเขาเรียกว่าตัว Adventure นั่นเอง
Adventure ใช่ครับ
นะถ้าเกิดตอนนี้คือยอดจองไฟฟ้าก็ได้ข่าวว่าเยอะ
จอจองไฟฟ้า
ตัว Turismo Electronica
ก็คิดว่ากำลังน่าจะอยู่ในกระแส
ตอนนี้ก็มีประมาณสี่ห้า
ใช่
คันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ใช่ครับผมใช่
เราก็จะมาพอรถไฟฟ้ามาที่นี่มาลงกระตุ้มเราก็จะมาลองมารีวิวกัน
ครับผมได้ยินดี
ผมขอสัมภาษณ์เล็กๆง่ายๆ
ครับครับ
พี่ไปขี่กับผมมาแล้วเป็นยังไงบ้างตัว
ครับ
TurismoElectronica
ครับความรู้สึกแรกเลยก็คือช่วงล่างมันนิ่มขึ้นจริงๆจากใช่ครับจากที่ว่าเราขี่ตัวธรรมดามันออกจะแข็งนิดนึงตัวเนี้ยทำให้นิ่มขึ้นแล้วก็
นิ่มขึ้นครับ
เอ่อเบรก
ดี
ดีมากเอาอยู่ครับ
ได้ทุกขับทุกโหมดแล้วก็เป็นคนภูเก็ตขับในเมืองรถติดเป็นไงฮะเมื่อวานที่มาผมไป
ใช่ ครับ รถติดใช่ไหมครับอ่า
ใช้ใช้คล่อง
คล่องตัวดีมาก ครับแล้วก็
ก็เหมาะสมกับการใช้งานที่นี่เลย
ใช่ครับก็ด้วยความที่มันมีโหมดให้มีโหมดให้เลือกนี่แหละ
มีโหมดให้เลือกเนาะก็มันจะมี
ใช่ครับ
Eco มี Normal มี Sport
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับ สั่งสั่งได้ดังใจ
ใช่ครับ
อยากเร่งอยากแซงอยากอยากไปโหมดไหนเราทำได้หมดนะครับใครสนใจนะครับติดต่อตรงนี้ได้ไหมผมขึ้นเบอร์โทรนี้ทั้งชื่อแล้วก็เบอร์โทรของพี่ไนท์
ใช่ครับ ได้ได้เลยครับ
เนาะแล้วก็เป็นชื่อทางเพจนะครับ
ยินดี ครับผม
หรือใครสนใจก็สามารถไปติดต่อที่ Scomadi Thailand ได้เลยนะครับแล้วก็ที่นี่
ครับผม
Scomadi Phuket
ครับ
Lifestyle Auto นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเราไปจะเราจะไปรีวิวนะครับ
ครับ
ศูนย์บริการที่ไหนต่อเดี๋ยวไว้เจอกันครับผม
ได้ครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวขอกราบตัว ลาก่อน
ครับผม
กราบลาตัวนะจ๊ะ
เออกลับกลับตัวลาเอ้ยไม่ใช่
โอเคโอเค โอเคครับพี่นายครับขอบคุณมากครับพี่
<laughs> ครับผม ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ